ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ The Best Review นะครับ ก็ วันนี้นะมาก่อนที่ตัว iPhone หก เอส ในบ้านเราจะขายนะครับ ก็วันนี้มาสวนกระแสนิดนึง เอาเจ้า Super Combo Lava โฟร์จี ของทาง ais นะครับ มา review ให้ดูกัน เพิ่งได้เครื่องมาวันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวว่าแกะไปพร้อมกันเลย ด้นๆไปไม่มี อะไรเลยไม่รู้เรื่องเลย เห็นว่ามันสวยดีเฉยเลยอยากได้เอาไว้เป็นเครื่องสำรองใช้นะครับ ราคา สี่พัน สี่พัน สี่ราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ แล้วก็ได้ค่าโทรฟรี สี่พันห้าร้อย บาท มาดูรอบตัวกล่องก่อน กล่องก็เป็นกล่องกระดาษนะ ไม่ได้อะไรมาก แถมซิมมาด้วย แถมซิมมาด้วยหนึ่งซิมนะฮะ เดี๋ยวตัวเจ้า Lava a1 นะฮะ สเปคก็จะเป็น ห้าจุดศูนย์ เอช ดี ไอ พี เอส นะ แล้วก็แรมเป็น Quad Core รู้สึกจะเป็นของ เอ็ม ที เค นะ หนึ่งจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็มีกล้องหลัง แปด เมกะพิกเซล ออโต้โฟกัส แล้วก็กล้องหน้าเป็น ห้า เมกะพิกเซล นะครับ มีแรมเพิ่มให้ ตอนนี้แรมเป็น สอง จิก นะครับ แล้วก็รอมเป็น สิบหก จิก แบตเตอรี่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ตัวนี้มาพร้อม Android ห้าจุดหนึ่ง Lollipop แล้วนะครับ แต่ว่าเขาจะเป็นรอมที่ ทำขึ้นมานะครับ เรียกว่า Star โอ เอส นะครับ ก็ แกะอีกชั้นหนึ่งก่อนนะฮะ ทำมาสองชั้น นี่ข้างกล่องนะ เขาก็เขียนไว้ โทรฟรี สี่พันห้าร้อย บาท เน็ตฟรี สามจิกนะฮะ นี่ทำไมไม่ยอมโฟกัส อ่า เน็ตฟรี โทรฟรี สี่พันห้าร้อย เน็ตฟรี สามกิก นี่ โอเค เดี๋ยวเรา แกะออกมาให้ดู ซีลมาเยอะเหลือเกิน แกะไม่ได้นะฮะ ก็จริงๆแล้วเขาให้ตรวจรับเครื่องก่อนด้วยนะ แต่ผมขี้เกียจตรวจรับเครื่องฮะ เป็นความสะเพร่าเอง แล้วก็ตรงนี้ก็เลยยังไม่ได้แกะ ไม่ได้แกะ ไม่ได้แกะ ไม่ได้ซีลอะไรมาเลย ยังซีลอยู่ทุกอย่างนะฮะ เอามาเปิดดูลุ้นไปพร้อมๆกันเลยว่าจะเจอเครื่อง ผ่าน คิว ซี หรือตก คิว ซี มานะฮะ โอ้ ติด ขออนุญาตนะครับ แฟบออกมาแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวตัวเครื่องไว้ก่อนนะ ในกล่องนะครับให้มาก็เป็นกล่องแบบสไลด์นะ ก็โอเค ในกล่องมี ฟิล์มกันรอยให้ครับ นี่ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม แล้วก็ เปิดออกมา ภายในก็จะมี หูฟังเป็นแบบ in-ear สาย ยู เอส บี นะครับ Micro ยู เอส บี แล้วก็ ที่ชาร์จหัวอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็นี่ครับเป็น เฮ้ยดีนะ แถมเคสแบบพับมาให้ด้วยเลย ดีเลยไม่ต้องซื้อเพิ่มอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มี คู่มือ อีกสองเล่ม มีคู่มือ ภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นน่าจะเป็นคู่มือภาษาไทย อ่ะใช่อีกเล่มหนึ่งนะฮะ สองเล่ม ก็มี นี้น่าจะเป็น ศูนย์ รับประกัน ช่างมันไม่สนใจ อ่ะข้ามไป มีทั้งหมดเท่านี้ครับในกล่อง ต่อไปเราก็มาดูเจ้าตัวเครื่องกันดีกว่า ตัวเครื่องขอเนี่ยมาในกระดาษพลาสติกนะ แล้วก็ มี นี่มีข้างหน้าแปะไว้ว่า Super Combo นะครับ บอกสเปคเล็กน้อยนะ เหมือนคล้ายๆหน้ากล่องมาเลย เหมือนกันนะครับ ก็ลอกออก เป็นกระดาษสีน้ำเงิน จะบอกว่าข้างหลังแล้วจริงๆมัน มันแปะฟิล์มมาให้ด้วยนะครับ จะลอกออกหรือไม่ลอกก็ได้ สีมันจริงๆแล้วมันเป็นสี ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่า Midnight Blue ด้านหลัง จริงๆแล้วมันเป็นพลาสติกนะ เปิดแกะออกมาในพลาสติกก๊อบแก๊บเลยเนี่ย แต่ว่า พลาสติกนะฮะ แต่ว่าดู อุ้ย งอเลย น่าจะดัดดัดได้นะ นะ มันงอ มันเป็นพลาสติก พลาสติกจริงๆอะ แต่พอปิดไป ปิดไปมันก็สนิทนะ หรือเครื่องมันงอ แต่ถ้าแกะไปรับรองเราแกะออกมามันงองอนะครับ เป็น อ่ะ ต่อมา มาดูข้างหน้ากันก่อน ก็ตามมาตรฐานจอทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้ ห้า นิ้ว มี กล้องนะฮะเราตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะ ด้านข้างด้านซ้ายเรียบๆครับ ไม่มีอะไรเลย ตัววัสดุทั้งเครื่องทั้งเครื่องเนี่ย ผมเข้าใจว่าเป็นพลาสติกหมดนะ ไอ้นี่ก็พลาสติกนะ แต่สีเงินทำเนียนๆว่าเป็นเหมือนอลูเฉยๆนะ แต่มันก็เป็นพลาสติก ทำออกมาได้ดูพรีเมียมดีมากครับตัวนี้ ต้องยอม ต้องยอมจริง สวยมาก หลังสวยมาก อยากให้ไปดูเครื่องจริงนะ ผมชอบมากเลย ก็กล้อง แปด ล้านพิกเซลครับ ด้านบนมีหูฟัง มีรูหูฟัง ด้านล่างมีไมค์ แล้วก็ไมโคร ยู เอส บี แค่นี้เลยครับ อ่ะ เปิดเครื่องกันดีกว่านะครับ ต้อนรับกันด้วยโลโก้ ais นะ แล้วก็มาด้วยเจ้าของ product คือ lava ใช้เวลาในการเปิดสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นการเปิดครั้งแรก อ่ะ มีบอก ด้วยว่าเป็น a1 จอตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นแค่จอ ไอ พี เอส เอช ดี เอช ดี นะครับ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เป็น Full เอช ดี แต่อย่างใด ให้ความละเอียดแค่ เอช ดี เฉยๆ อ่า โอเค Insert สิบ card skip ไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่า อ่า อ่ะ ตัวนี้ยังให้เป็น Wireless สองจุดสี่ มานะ ยังไม่ได้ให้ Wireless ห้า กิกไป ไม่งั้นต้อง ต้องเจอ Wireless บ้านผมละ อืม อ่ะ skip ไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ มาแล้ว โอเค หน้าตา เปิดมา เป็นธีมของ ais เองเลย แล้วก็มี ais App Store แต่ว่าเปิดไม่ได้หรอก เพราะว่าไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ ปัดมาทาง ทางขวาเนี่ย ปัดมาทางซ้ายเนี่ยก็จะมีกล้อง มี โปรแกรมเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มี Play Store อ่า ปัดมาอีกทางก็จะเป็น Music เป็นแอปทั่วไปนะ ก็ นี่ครับ แอปที่ให้มาจะมีประมาณเท่านี้ ซึ่งดีมาก คือจะบอกว่ามันแอปมันน้อย ไม่ลงมาให้มันเป็นขยะ คือจะบอกว่ายังไงดี เหมือนกับเรา เหมือนเครื่องเนี้ย เหมือนตอน Lava Iris Lava Iris ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย ลงมาเนี่ย พยายามยัดแอปที่เป็นของ ais เองเนี่ย ลงมาเยอะมาก ซึ่งไม่เข้าใจว่าลงมาทำไม เนี่ยมี ais อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ซึ่งผมว่ามันไม่ไม่ได้ใช้นะฮะ ไม่ต้องลงมาให้ก็ได้ เราเดี๋ยวเราลูกค้าอยากลงลงเองดีกว่านะครับ อย่าพยายามยัดเยียดแอปลงมาให้ลูกค้าเลย ผมขอแต่เขาทำไม่ได้นะครับ เครื่อง local นะครับ เขาก็ต้องอยากลงมาให้ แต่ว่า เครื่องเนี้ยดีลงมาให้แค่ ais App Store แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้เอง สองอย่างเอง มี App Store เดียวได้ซ้ำมั้งเนี่ย อ่ะใช่ครับ แค่นี้ โอ้ย ดีปรับปลื้ม จะบอกว่าตรงปุ่ม ตรงปุ่ม ตรงปุ่มเห็นไหม มันมีไฟ มันมีไฟลางๆด้วย มันมีไฟนะฮะ แต่อาจจะมองไม่เห็น เห็นไหม มันมีไฟด้วยนะฮะ ก็สวยงามดีเหมือนกัน เราสามารถไปเปลี่ยนธีมอะไรเองได้ปกตินะครับ ตาม Android ทั่วไป ต่อมา ดูเลยดี อ่ะ เรามาดูในส่วนของ การตั้งค่าก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะงงๆนิดนึงนะ review รอบนี้ เพราะไม่ได้เล่นเหมือนกัน เปิดมาครั้งแรกเลยเหมือนกัน อะไรมันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย อ๋อ โอเค Setting นะ เรามาดู about phone กันดีกว่า เนี่ย เขาก็จะบอกเลยว่า Lava a1 ซี พี ยู เท่าไหร่ อ่ะ เรามอดู นี่นะครับ โมเดล นี่ Android เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นี่ Lollipop อ่ะ เห็นไหม อ่ะ Lollipop ของแท้นะครับ โอเค ข้อเสียอย่างหนึ่งคือให้แรมมาเยอะดี แต่ทำไมให้ quad core มาแค่หนึ่งกิกะเฮิรตซ์เองเนาะ อย่างน้อยน่าจะสัก หนึ่งจุดหก นะ เสียดายจัง อ่ะ ผมเพิ่งเห็น เห็นจะอุ่นใจไหมฮะ ตรงนี้ ตอนแรกผมนึกว่าเป็น wallpaper ไม่ใช่ไง มันเป็น shortcut ครับ อ่ะ นี่ครับ อ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ลง ลงมานะครับ แต่ว่ามันลงมาในเป็นแบบ shortcut เฮ้ย มันเท่ดี นี่ กดมานะครับ เราสามารถที่จะมาเลือก ais App ก็ได้ ปัดมาก็จะเป็นแอปต่างๆของ ais เองนะครับ เป็นเหมือน widget นะ เออ ดูดีทีเดียว ไม่เกะกะดีนะฮะ เห็นไหม เฮ้ย มันเจ๋ง มันเจ๋ง อ่า ดูเลยกันอีกดี อ่ะ กล้องนะฮะ กล้อง แปด ล้าน มีโหมด อืม อ่ะ รวดเร็วดีนะฮะ เดี๋ยว หาแบบก่อน ได้แบบแล้ว ใช้เวลาโฟกัส นิดหนึ่งเหมือนกันนะ อืม อ่า มีกดแบบต่อเนื่องได้ด้วย ฮะ แล้วก็มีเลื่อนไปก็มีโหมด Beauty นะ เออ แล้วก็มี Night Pro ประมาณนี้นะครับ เลือกการตั้งค่าได้มี เอช ดี อาร์ มี Template Template นะครับ Keep Mode แล้วก็สามารถสแกน สิบ คิว อาร์ Code ได้เลยนะ วันนี้ ประมาณนี้นะฮะ ก็ Phone Booster มีแอปจัดการตัวไอ้นี่มาให้อยู่นะฮะ ตอนนี้รันเพียวๆ ใช้ไปเท่าไหร่ นะฮะ Internal Storage ก็อยู่ use ไป หนึ่ง กิก use นะครับ ฟรี สิบ กิก ส่วน running เนี่ย ก็ใช้ System ไป เจ็ดร้อย นะ แล้วก็ฟรีเหลือ หนึ่ง กิก แอปอีก หนึ่ง กิก ก็คือเหลือแรมใช้งานจริงๆ หนึ่ง กิก นะ โดยที่ยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะ ใช้แรมกินจะเยอะเหมือนกันนะครับ สอง กิกแทบไม่เหลือ ก็ ประมาณนี้นะ ผมว่า โอเคอะ คือเป็นเครื่องสำรองที่ดูหรูหราไฮโซทีเดียว แต่ว่าด้านหลังมัน ถ้ามีเหงื่อก็มันแผลบเลยนะ ผมจะบอก เพราะว่ามัน มันมันมันอะ วัสดุมันเงาอะ วัสดุมันเงาเงาอะ วัสดุมันเป็นเงาเงาหมดเลย เนี่ย ลอง ก็ประมาณหนึ่งนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลย เร็วดี ปัดซ้ายปัดขวา ลง ปึ๊บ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  ใช้ได้อยู่ครับ ไม่ ไม่น่าเกลียด นี่ก็ มีด้านบน ปิดจอ จอ ไลน์อันล็อกฮะ ด้านบนก็จะมีทั่วไปตามสไตล์ Android นะครับ ก็จะมีพวก shortcut พวกอะไรต่างๆนานานะฮะ ส่วนด้านล่าง ด้านล่างไม่มีอะไร โอเค แล้วก็มี ถ้ากดปุ่มนี้ก็จะเป็นพวก พื้นหลัง Wallpaper นะครับ แล้วก็แอป Effect อะไรประมาณนี้นะฮะ มีธีมมาให้ด้วย อ่ะ มี Android ธีมมาให้ด้วยนะ สำหรับคนที่ไม่ชอบธีม ais เองนะครับ ก็แถมมาให้แล้ว ดีนะ เพราะรุ่นเก่าๆไม่ค่อยมีนะ เออ มีรุ่นในนี้มี ไม่แน่ใจว่าลง โอเค Google มาหรือเปล่านะ น่าจะยัง เอ๊ะ หรือลงแล้ว โอเค Google ขึ้นไหม ไม่ขึ้น หรือผมเองไม่ได้ต่อเน็ตก็เป็นไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ใครที่สนใจลองไปหาซื้อได้ที่ Store ออนไลน์ของ ais นะครับ แล้วก็ บน ais Shop ทั่วไปมีวางขายแล้ว ตัวนี้เป็น สี่จี นะ อย่าลืมว่าเป็น เป็น สี่จี แล้ว ซึ่งจะบอกว่า ais จะ launch สี่จี เนี่ย ช่วงประมาณก่อนปีใหม่ ให้เป็นของขวัญปีใหม่กัน ได้ใช้แน่นอนนะครับ ตามหัวเมืองหลักๆ แน่นอนนะ ได้ข่าวมาแว่วๆอย่างนั้น อ่า แล้วก็ซื้อเครื่องเตรียมไว้เลย เนี่ยเป็นเครื่องสำรองของผมเลย มันโอเคมากนะครับ นี่ นี่อะไรแอปของ lava เองนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดู อะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อ ก็เหมือนเพิ่มเพิ่มอะไร น่าจะเป็นของอันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่ยังไม่ได้เล่นเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยลองไปลองเล่นดูแล้วกัน ก็เท่านี้ดีกว่านะ เพราะว่าเป็น review สั้นๆพอ เอาเป็นแค่ว่า first impression ของตัวนี้นะครับ คือจับแล้วมันพรีเมียมอ่ะ จับแล้วมันดูพรีเมียมอ่ะ ถือแล้วไม่น่าเกลียดอ่ะ เออ กล้องก็คุณภาพกล้องก็ แปด ล้านพิกเซล ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะ ใช้งานได้แบบหยิบปุ๊บทับขึ้นมาจับถ่ายรูปเลยเนี่ย ภาพก็ชัดอยู่นะฮะ ใช้ได้เลย อืม นะ พลิกพลิกพลิกไหม อ่ะ นี่ เอาพลิกแล้ว โอเค นี่พลิกกลับมาครับ เออ ลืมไปอ่ะ เรื่องเสียง ยังไม่ได้ลองเรื่องเสียงเนาะ ลองเรื่องเสียงกันอีกสักนิดนึงแล้วกัน อืม อ่ะ อ่ะ เข้าทางไหน เอ้า เสียงอยู่นี่ นี่ฮะ เออ เสียงลั่น เสียงลั่น เรียกว่าเสียงลั่นเดียว แค่นี้ก็ลั่นแล้วนะครับ โอเค คือพอปุ่ม ปุ่ม ไอ้เจ้าปุ่มโวลุ่มเนี่ย มันมาอยู่ทางนี้หมดเนี่ย ด้วยความเคยชินกับ iPhone นะ ทางฝั่ง iOS เขาไปอยู่ทางนี้กัน ก็เลยจะพยายามกดทางนี้ตลอดเวลานะฮะ ต้องมาย้ายมาสลับข้างกันนิดหนึ่ง ซึ่งเจ้า Iris Iris ตัวเก่าก็อยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน อยู่คนอยู่ อ่ะ เนี่ยถ้าเป็น Iris ตัวเก่านะฮะ Iris ตัวเก่าก็อยู่ฝั่งนี้ แต่ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้ อืม นี่เราก็จะบอกมันบางกว่าเดิมด้วยเห็นไหม นี่ นี่มันบาง มันบาง มันบางกว่ากันนะฮะ นิดหน่อย ไม่ได้ลงเพลงอะไร เพราะเพิ่งเปิด ลอง เสียงดังเอาการครับใช้ได้ครับ แต่ว่าไม่ได้เสียงเพราะอะไรนะครับลำโพงมีแตกซ่านบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ ไปวัดไปวา ใช้งานได้ ไม่ขี้เหร่เวลาหยิบมาใช้งานนะฮะ หลังสวยมากสี blue blue ไม่ใช่สีดำนะ เป็น blue เห็นไหมว่ารอยนิ้วมือมันเพียบเลย ก็มีโลโก้นิดหน่อยนะฮะ สวยดีครับ ลองลอกดูให้หน่อย เห็นไหมว่าลอกแล้วก็ยังสวยกว่า แปะไว้ที่เดิมดีกว่า <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ คือแล้วถ้าสมมติว่าใครอยาก สอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ ทิ้งข้อความทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ ถ้าตอบได้เดี๋ยวมาตอบให้เลยนะ ก็ฝากกด subscribe ติดตามกันด้วยแล้วกันครับ ก็ ขอลาไปก่อน เท่านี้นะครับสำหรับเจ้า Lava a1 โฟร์จี ของทาง ais ครับ สวัสดีครับ